ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยผมก็คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของการแข่งขันฟีฟายซีซั่น2ในโหมด 4v4 แบบคู่แล้วนะผมวันนี้เราก็มาถึงคู่สุดท้ายแล้วผมก็คือเราจะชิง ให้เหลือแค่นี้ผมเราจะชิงแค่อันดับหนึ่งเท่านั้นเองนะผมมาเดี๋ยวเรามาดูคู่แรกกันเลยนะผมโอ้โหนี่ฮะ เสือนายกว่าจะผ่านมาจุดนี้เป็นไง
แย่อยู่ครับ
ก็ตื่นเต้นมาก
เว้ย
แย่อยู่ครับ
ครับ ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นเนาะ
ครับ
จะใช้ skin อะไร จากการคนที่ต่อสู้
ลิง
ลิงแล้วก็
ลิงแล้วก็ แม็กซิมฮายาโตะครับ
เมสซีมฮายาโตะแล้วก็เคลลี่นะผมเสือล่ะ
เคลลี่ครับ
ลิงครับ
ใช้ลิงโอ้โหสองคนนี้ใช้ลิงหมดเลยนะ
เคลลี่
เคลลี่นะผมโมโค
โค แม็กซิมครับ
เมสซีมนะผมเรามาอยู่กันที่คู่ที่2นะผมสามารถโอ้โหกว่าจะผ่านมาได้นี่คือโอ้โหคู่นี้คือถือว่าโชคดีมากเลยนะ ได้เล่นเยอะมากเลย <laughs> เอา อยากจะฝากบอกอะไรกับคนที่เข้าชิงฮะ
ระวังตัวไว้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมผู้เสียอยากฝากบอกอะไร
ไม่สามารถเลย
อ้าว skin ที่ใช้สามารถ
แคนลี่
ใช้
ฮายาโตะ แม็กซิม
เยสผู้สี่ล่ะ
นี่มันชี
ผู้สี่ก็ใช้มั่วนะผมตามสถานการณ์แล้วกันโอเคนะผมจะประมาณนี้ผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผมว่าคู่ไหนจะเป็นคู่ที่ชนะเลิศนะผมโหที่สุดในหมู่บ้านคู่ไหนจะเป็นคน มีชีวิตเป็นคนสุดท้ายนะผมเรามาดูกันเลยนะผมไปกันเลยก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะผมคู่นี้ก็เป็นคู่สุดท้ายแล้วนะผมการแข่งขัน คนที่เก่งที่สุดในหมู่บ้านนะผมรอบนี้เราจะบอกว่าเราเลือก13 รอบด้วยกันนะผมก็คือคู่นี้จะเป็นคู่ชิงชนะเลิศอันดับหนึ่งไปเลยนะผมก็คู่ที่1ครับผมสามารถกับภูสีนะผมนี่ฮะสามารถกับภูสีครับผม คู่ที่2ครับผมไหนกับมามีครับผม นี่ฮะโอ้โห มาดูกันเลยนะผม ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะผมรอบที่1เราอยู่กันที่โพชิโนะครับผมมาครับผมสามารถวิ่งตรงเข้าไปในจังหวะนี้นายครับผมนาย M500 กำลังจะวิ่งเจอคนแล้ว โอ้โห อะไรวะ <laughs> มีคนยิงปืนด้วยนะครับผมจังหวะนี้ครับผมนาย มามีครับผมมามีวิ่งซ้ายวิ่งขวามาดูทางด้านของภูสีครับผม <coughs> โอ้โหสามารถครับผม ถือปืนคู่ยาวไปนะผม มาดูทางด้านของนายครับผม มาดูทางด้านของนายเกมที่1ครับผม บอกเลยครับผมว่าโอ้โหเจอคนนั้นนะผมจะยิงด้วย M500 ได้หรือไม่เรามาเจอดูกันเลยนะผมคู่นี้คู่ที่1นะผม นายครับผมนายโอ้โหมาถึงที่ขนาดนี้แล้วนะผม มาดูทางด้านของสามารถครับผมสามารถเจอคนแล้วผมด้านล่างเข้าสกิปไปด้วยปืนคู่กลายเป็นลิ้นเรียบร้อยแล้วเข้า20 20 20สามารถเจอคนเดียวแบบนี้ไอ้วอลไป1ลูกครับผมจังหวะนี้กิน20 20ยิงดาวไป1ลูกกลายเป็นล่างเรียบร้อย เลือดเหลือ25จังหวะนี้มีคนเข้ามาซ้ำอันไหนสามารถยิงซ้ำได้หรือไม่แล้วสุดท้ายครับผมเข้า20 20แล้วสุดท้ายทีมที่ได้1-0ก็คือสามารถเก็บไป2คนไปได้นะผมทางด้านของมามีกับอันไหนนั่นเองนะผม โหเกมที่1ผ่านไปแล้วเราไปดูนายหน่อยดินายกดดันหรือเปล่าครับผม เฮ้ยเอาหน่อยนะไม่เอาหน่อยอันดับหนึ่งไหวเปล่า
แล้ววะ
โอเคนะผมรอบที่2เรามาอยู่กันที่หอนาฬิกานะฮะ เรามาอยู่กันที่หอนาฬิกาครับผมพี่น้องฮะ โอเค มา สามารถได้วิ่งตรงขึ้นไปแล้วทางจังหวะนี้อันไนครับผม มาดูทางด้านของมามีครับผมที่ตามอันไนไปติดๆนะผมภูสีครับผมภูสีก็ตามไปติดๆนะฮะ ภูสีใช้ฟันไม้อีกแล้วครับผมมันโอ้โหขยนระเบิดครับผมสามารถฮะ มาดูทางด้านของนายครับผมที่เขาจองวงอย่างสบายสบายชิวๆขึ้นบนหลังคาเรียบร้อย มาดูทางด้านของนาย ภูสีครับผมภูสี ผู้ที่ใช้โอ้โหสามารถจริงจังนะฮะดูมาทางดูทางด้านสามารถโดนจริงจังแบบนี้โอ้โห สามารถโดนแล้วผมมาโดนนายสกิดเข้ามาแบบนี้ปน MP5 ไปสบายแล้วมามียิงหัว โอ้โหพี่น้องครับหนึ่งเท่าหนึ่งเท่าเฮ้ยนาย
เดี๋ยวเหี้ย
เย็ดโดหนึ่งเท่าแล้วผม
ถูกเรียนเนี่ย
เรามาดูทางด้านของสามารถครับผมอันไหนฮะหนึ่งเท่าไปเรียบร้อยแล้วครับผม คู่ชิงชนะเลิศนี้บอกเลยว่าตึงนะครับผมคือเด็กน้อยกันทุกคนอ่ะเนาะ นะครับผม คนที่อายุโตๆก็แพ้หมดแล้วนะฮะ รอบที่สองกำลังจะเกิดขึ้นนะอีกไม่กี่วินาทีนะผมมาดูทางด้านของนายที่ถือ MP5 ยาวไปแล้วมามีนงถือฟาร์มมาแล้วก็ UMP มาดูทางด้านของภูสีนะผมสามารถสกีดด้วยดีเซอร์เข้าไปต้มโต๊ะเอาโดนสกีกลับ โดนสกีกลับปั๊มเลือดยาวไปทางด้านของนาย มามีกำลังสกีกลับนะผม หุย เบอร์ครับผมรับเบอร์ขนาดนี้มามีโดนต้มโอ้โหไม่โดนว่ะเกือบจะโดนแล้วนะฮะมาดูทางด้านของนายผมที่เขาเข้าไปประชิดกับมามี กระโดดยินนะผมกระโดดยินจะทำได้หรือไม่มาดูทางด้านของผู้สีครับผมที่เขาลงไปเป็นเรียบร้อยแล้ว สามารถกระโดดขึ้นยานโอ้โหชิวๆเปลี่ยนตำแหน่งยาวไปนะผมมาดูทางด้านของบันไดเรียบร้อยมาดูทางด้านของนายมามีก็จะโดนสกิลแล้วผม สามารถจะสกิลหรือไม่นะผมสามารถมีแต่ดีเซอร์นะครับโจมตีสามารถนี่คือสบายมากเลยนะผมมาดูทางด้านของผู้สีครับผมที่ถือปืน เฮ้ยใครโยนระเบิดวะอันนั้นครับผมเจอแล้วผมไอวอลไปหนึ่งลูกนะผมสามารถตั้งไอวอลไปหนึ่งลูกขณะนี้ปั๊มยาอยู่แล้วยันใน กดระเบิดขึ้นแล้วสุดท้ายนะผมก็คือผู้สีครับผมสามารถ ผู้สียิงดาวสามารถดาวเรียบร้อยมาดูทางด้านของนายครับผมนายที่เจอกับผู้สีหนึ่งคนแล้วยิงแบบนี้นายก็เก็บไปดิครับ นายก็เก็บไปเรียบร้อยนายครับผมไปลองมาดูนายครับ นาย 2-1 แล้วนะผม เยดโด เกมที่3นะครับสามารถโอ้โหดูหน้าหน่อยครับผมทักทายหน่อยฮะ เย้ สามารถครับผม
อะไรวะ
ผู้สิครับผมผู้สิ เฮ้ยมานะคู่นี้มันมากเลยครับผมพี่น้องฮะ มาอันดับหนึ่งชิงกันนะผมไม่มีใครใส่หมวกใส่กอเลยนะฮะ โอ้โหมามีไม่มีเลือกเหลือเลยนะผม มาอยู่ตู้คอนเทนเนอร์ยาวไปสามารถนะผมจะใช้วิธีจัดการด้วยระเบิด1 2 3ต้ม ไม่ดาวไม่โดน ไม่ดาวไม่โดนผู้สียังอยู่ตำแหน่งเดิมนะผมเพื่อที่จะสัก กิดเข้าไปขณะนี้นาย กำลังจะวิ่งไปเขาชาร์จจะเจอผู้สีในอีกไม่กี่วินาทีนะผม มามีอยู่แถวไหนครับผมมามีอยู่ที่ไหนนะผมมาดูตาหน้าของผู้สีโดนระเบิดยาวไปเจ็บเปล่าเจ็บเปล่าผู้สีดาวนั้นอะตุ้ม ดาวสามารถครับผม สามารถคุมวงครับผม นายไปแบบนี้ตายไปอีกไม่กี่วินาทีแล้วสุดท้ายผมตายหัวไปได้นะผมสามารถสกิดยาวไปเจอแบบนี้สกิดหัวแต่หรือไม่มาดูทางด้านของผู้สีล้มไปแล้วนะผมผู้สีล้มไปแล้วมามีกำลังจะเข้าไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนโอ้โหสุดท้ายผมมามีกำลังจะโดนจะวิ่งเข้า57 57ดาวไปเรียบร้อยนายจะเข้าไปสกิดได้หรือไม่อยู่นอกวงยาวไปตายวงนี่คือบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยนะผมมาดูทางด้านของปั๊มยาครับผมนายปั๊มยาอยู่สามารถปั๊มยากำลังจะชุบเพื่อนแล้วสุดท้ายโดนสกิดเข้าไปไอ้วอไปหนึ่งลูกนะผมโอ้โหสามารถตายไอ้วอไอ้ต่อไอ้วอกัดขาเรียบร้อยมาดูทางด้านของนายครับผมนายกำลังชุบเพื่อนนะฮะพี่น้องขนาดนี้สามารถกลายเป็นลิงแล้วก็มาชุบแล้วโดดไปลงกันล่างแบบนี้โดดลงมากันล่างสองกันพร้อมกันหนึ่งคนแล้วสุดท้ายครับผมนายเก็บไปได้นะผมโอ้โหนายครับ โอ้ เย้โอ้โห 3-1ไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะผมคือบอกเลยว่าทั้งสองคนนี้เสียหลักนะเสียหลักแล้วก็ตกลงไปแบบโอ้สามารถเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะดูสามารถหน่อยฮะ สามารถพูดอะไรหน่อยครับผม <laughs> โอเคครับผม เรามาต่อกันเลยครับผม
พลาดเองว่ะ
น่าเสียดายมากเลยนะเมื่อกี้ มาครับผม 3-1 ครับผมรอบนี้ เรามาเจอกันที่หอโรงไฟฟ้านะผม มาดูทางด้านของนายอุ้ย ฟาร์มะผิดครับผมเขาอยู่ทางขวาหมดเลยนะผมไม่ต้องโยนนะผมทางด้านนี้ครับผม มาดูทางด้านของนายครับผม นาย แล้วพี่ไฟโดนสกิดเข้ามาจากทางด้านขวาโดนสกิดเข้ามาเข้า126เฮ้ย121ก็ดาวอะครับโอ้พี่น้องครับผมขณะนี้อาสือยิงหัวแบบนี้จะกดถูกกับพี่เสือล็อกเป้าผิดตัวไอ้วัวไปหนึ่งลูกครับผมฟาร์มาสกิดเข้ามาแล้วขณะนี้ครับผมอันนายครับผมถูกโอ้โห
กูแม่นี่
ผู้สิ
ตรงของมัน
เกิดอะไรขึ้นครับผมนายเกิดอะไรขึ้นฮะ
ไม่รู้ครับ
โอ้โหขณะนี้เรามาดูที่สามารถครับผมตื่นเต้นหรือเปล่าฮะจะตามทันไหมฮะ
ไอ้เหี้ย
โดนแล้วครับผม โอ้โหนายครับผม นายกับมามีเสือโอ้โหเสือกลายเป็นลิงครับผม <laughs> กลายเป็นลิงอะไรเวลานี้อ่ะโอ้โหมาดูทางด้านของสามารถครับผม สองควรครับผมโอ้ไม่สุ่ม skin มาเลยเหรอหารู้ว่าจะมีการแข่งขันไม่สุ่มเลยใช่ไหมฮะโอ้โหใช้ซองเริ่มต้นนี่แหละครับผมไม่เป็นไรครับผมนายของเรายินดีต้อนรับครับผม พร้อมที่จะปะทะกันทุกคนแล้วนะผมมาดูทางด้านของสี่ครับผม สี่เป็นไรครับผมสามารถครับไม่มีใครอยู่ครับผมมันไปทางด้านซ้ายหมดแล้วครับผมไปด้านซ้ายหมดแล้วนายกำลังจะเจอในอีกไม่กี่วินาทีนายกำลังมาแล้วผม มาแล้วเจอผู้สี่สะดุดแล้วสุดท้ายครับผมโดนดาวเรียบร้อยไอ้วัวไปหนึ่งทีนายจะเก็บ2ได้หรือไม่ขณะนี้สามารถวิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งซ้ายวิ่งขวากำลังจะเข้ามาชาร์จอันไหนครับผมอันไหนปัดซ้ายปัดขวาปัดซ้ายได้หรือไม่มาดูทางด้านของมามีเก็บไปหนึ่งทีแล้วสุดท้ายครับผม นายเก็บไปได้อีกแล้วผม 5-1 5-1 แล้วนะผมพี่น้องครับ อาสี่ครับของยังไม่ขึ้นหรือว่าเกมใกล้จะจบแล้วนะเหลืออีก2เกมใช่ไหม ถึง7เกมด้วยกันนะอันดับหนึ่งนี้เราสร้างให้ถึง7เกมแล้วนะผมมา โหผ่านไป8นาทีแล้วนะผม โอ้โหมาดูทางด้านของสามารถครับผม มาครับผมมาดูทางด้านของไนท์กำลังจะสกิดขวาเข้าไปถ้ามีคนออกมานี่คือโดนนะผมโดนนะฮะ วิ่งยาวไปวิ่งยาวไปมาดูทางด้านของมามีครับผม จัดไปจัดไปภูสี ขึ้นหลังคายาวไปมาดูทางด้านของสามารถครับผมที่เขารอวงนะฮะ ดูทางด้านของไนท์ครับผมเฮ้ยขอตึงๆหน่อยครับผมขอตึงๆหน่อย จัดไปครับผมไนท์ สกิดไปทางด้านขวาครับผมเดี๋ยวจะเจอสามารถในอีกไม่กี่วินาทีสามารถเจอคนแล้วเอาสามารถเลี้ยวขวาครับผมเลี้ยวขวามีคนกลายเป็นเลนไม่เห็นเหรอเห็นหรือไม่เห็นครับผมไอ้วอลไปหนึ่งลูกโอ้โหเห็นนายไป นายกำลังเจาะไอ้วอเจาะไอ้วอผู้สีออกมาแบบนี้ระวังหัวแตกด้วยนะผมมาดูทางด้านของมาหมีครับผมที่เขาวิ่งไป จะยิงฟรีแล้วนะผมสองคนนี้บอกเลยว่าแยกทางกันแล้วมาสู้กันแบบนี้ถือว่าเจ๋งมากเลยนะผมมาดูทางด้านของสามารถแล้วผู้สี่นะผมที่อยู่ด้วยกันแบบนี้ระวังจะตายระเบิดคาที่ทั้งสองคนด้วยนะผมนายกำลังเข้าไปประชิดสองคนนั้นลงจากหลังคาเรียบร้อยแล้วผมลงจากหลังคาเรียบร้อยแล้วมามีเจอคนเดียวแบบนี้ครับผมเจอคนเดียวแบบนี้ก็ถูกสามารถเก็บไปได้เรียบร้อยแล้วนะผม3 3 3 3โอเคนะผมผู้สี่ครับผมมาดูทางด้านของนายผมที่เขาอยู่คนเดียวนายจะมีวิธีตั้งล้ำยังไงนะผมผู้สี่กับสามารถนะผมสองคนนี้กำลังจะเจอกันอีกแล้วนะผมเจอกันสกิดเข้าไปสกิดเข้าไป สกิดไอ้วอลให้พังเอ้าไอ้วอลพังเรียบร้อย28 29 19กลายเป็นลีเรียบร้อยนะผมจังหวะนี้ นาย ผู้สี่อยู่ไหนครับผู้สี่กำลังจะขึ้นมายิงนายครับผมสามารถครับผมปั๊มเลือดให้เต็มแล้วมาดูทางด้านของอันนายโยนระเบิดเอ้า ดาวระเบิดครับผมดาวระเบิดเรียบร้อยผู้สี่จะทำยังไงผู้สี่โดนยิงตายแล้วสุดท้ายครับผมโอ้โหนายเก็บสองคนได้ครับผมนายโห นาย โอ้ ตาสุดท้ายแล้วนะผม6-1แล้ว 7-1นี่เกมใช่ไหม
ใช่ครับใช่
7-1แล้วนะผม หมวก2กอก3นะผมนายของฟูเยอะมากเลยนะผมโอ้โหเมื่อกี้แบบ เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยนะ คือเหลือ2คนแล้วตายระเบิดนี่คือแบบ ตายระเบิดว่ะพี่น้องเขาตายระเบิดอ่ะนะฮะมาอูเรือเรามาเริ่มต้นการทิ้งระเบิดโอ้นาย sniper คู่จับตาดูนาย sniper คู่นะผมสามารถเข้าไปช้าผมเขาต่อให้นั่นน่ะต่อให้นั่นน่ะไม่ต้องต่อครับสามารถบอกไม่ต้องต่อจัดเต็มมาเลยใช่ไหมเยเดอร์ มาดูทางด้านของไนท์ครับผม sniper คู่ใครเจอกันแล้วผม มามีสามารถเจอคนสามารถขอโอกาสแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งผู้สีดาวไปครับผมผู้สีดาวไปแบบนี้สามารถเหลือคนเดียวแบบนี้บอกเลยว่า น่าจะจบแล้วล่ะครับพี่น้องครับ อันไหนครับผมอันไหนเอ้าสามารถมีคนขึ้นมากันหลังกับคุณแล้วสามารถโอ้โหจังหวะนี้ sniper คู่จ่อไอ้วอยาไปเอ้าระเบิดตายตายตายปั๊มยาแบบนี้ตายระเบิดป้องสุดท้ายนะผมคู่ที่มีชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายก็คือเสือกับนายโอ้โห พี่น้อง สุดเจ๋งไปเลยคลิปนี้จะประมาณนี้ผมเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ เฮ้ยอันดับหนึ่งครับผมเป็นไง
ก็ยากอยู่ครับผมมา
ยากไหม
ง่ายๆมาเกียร์
ครับผม ล่าสุดนะผมก็การแข่งขันฟีฟายซีซั่น2ในโหมด 4v4 แบบคู่นะผมก็ได้จบลงอย่างสวยงามเรียบร้อยนะผมก็นี่ครับผมสามารถเป็นไงเจออะไรฮะเข้ามาถึงขนาดนี้เป็นไร
โอ้
เอา
พลาดเองครับ
พลาดเองนะผมพูดอะไรไม่ออกเลยนะผมพูดสิเต็มที่หรือยัง
ไอ้ยะเจ้าข้าวสิ
เต็มที่แล้วนะผมแต่ก็ทำได้แค่นี้แล้วนะผมก็ โอเคเป็นไงไหน
ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ครับ
ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้นะผมมาดูทางด้านของเสือผมชนะไปรู้สึกเป็นไงบ้าง
เยดู คิวครับ
ดีใจครับแบบไม่รู้ตัว
ดีใจแบบไม่รู้ตัวเลยนะผมโอ้โหแล้วอยากูจะฝากบอกแล้วผมถ้าซีซั่น3เกิดขึ้นมา
เยด
เจอกันครับ
ระวังไว้ให้ดีนะ
เจอการโอ้โหอันนี้อะไรนะ
ระวังไว้ให้ดีนะ
เราวางไว้ให้ดีนะผมมา โอเค เรามาแจกกัน นี่
ไอ้เหี้ย
คือจริงๆเราเตรียมมาไอ้นี่อยู่นะ
พัน
1,000 บาทอยู่นะแต่คือเราไม่มีรางวัลที่3แล้วก็รางวัลที่1ก็ได้ตัดลงมานะผมเพราะว่า จริงๆผมจะเอา500 300 100แบบนี้แต่ที่1 400ก็คือคนละ200ที่2เท่าไหร่นะ
200
200คนละ100เรามาให้ที่2กันก่อนเลยนะผม1 2 3 4 5 100ไปก่อนครับผมคนละ100เนาะ
ครับ
1 2 3 4 5โอเค ขอบคุณครับผมจบแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายคุณสี่บ๊ายบายก่อน <laughs> บายแล้วมาอันดับหนึ่งคนละ200 บาทก็คือรางวัลที่1 400 บาทนั่นเองนะผม
เช็ดดู
1 2 3 4 5 100เสือ โอเค1 2 3 4 5 200 1 2 3 4 5 ยังไง
ได้ไป
เย็ด1 2 3 4 5โอเคมา
เย้
โอเค
เยดู
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ผมถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมให้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ